สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่สอง นะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Prius นะครับรุ่น ที อาร์ ดี นะครับขอบ สิบหก นิ้วตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับเป็นล้อสเปค ห้ารูหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่รถ Toyota Altis ได้ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อที่เรียกได้ว่าหายากแล้วนะในปัจจุบันนะครับตัวนี้มีพี่น้องอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นล้อ วี หนึ่ง นะครับถ้าตัวนั้นเนี่ย จะเป็นล้อสีเทานะครับแล้วก็เป็นฝา ที ดี หน้าตาเดียวกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นล้อสีน้ำตาล นะครับฝาแดงที่เขาเรียกกันนะครับ วี สอง นะครับล้อแท้ที่ขอบล้อจะมีคำว่า ที อาร์ ดี นะครับชัดเจนนะนะครับล้อแท้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้วิธีดูนะ นะครับอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นล้อแท้นะครับตัวนี้จะไม่ตีตาโตโยต้านะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับไม่เห็นตาโตโยต้าแล้วตกใจไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นล้อ ที ดี นะเป็นล้อขอบสิบหก นะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะนะครับและหลังล้อจะต้องมีตา ที อาร์ ดี ปั๊มอยู่ นะครับอ่าเป็นตา ที ดี ปั๊มอยู่นะอันนี้คือล้อแท้นะครับรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ล้อแท้นะนะครับ ที อาร์ ดี อย่างที่ผมบอกไป นะครับเขาคือชื่อชุดแต่งเฉยๆนะครับอ่า ก็คือเป็นค่ายนะครับของสำนักแต่งที่ผลิตล้อผลิตชุดแต่งให้กับ Toyota นะครับ ที อาร์ ดี ก็ Toyota Racing Development นะครับชื่อเต็มเขานะครับสนใจสอบถามมาได้นะตรงนี้ใส่รถได้กับรถอะไรบ้างก็มี Altis Vitz Prius Corolla Sienta แล้วก็ Veloz นะครับ อ่าใส่ได้หมดนะผมบอกไปนะอยู่ใน list พวกนี้เท่านั้นถ้าอนาคตมีเพิ่มเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มไป นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ